ท่าน ซึ่งเป็นของพรรคเพื่อไทย8ท่านเชิญพรรคเพื่อไทยได้เสนอเลยครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับกระผมนายนพชีวนันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรรคเพื่อไทยขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่พ.ศ.ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวน8คนดังนี้นะครับ 1. นายสุรวิทย์คนสมบูรณ์ 2. นายครูมานิตสังพุ่ม 3. นางอนุรักษ์บุญสน 4. นางบุญรื่นศรีทเรศ 5. นายทศพรเสรีลักษณ์ 6. นายอุบลศักดิ์บัวหลวงงาม 7. นายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ 8. นางสาวณหทัยทิวไผ่งามขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองครบครับ